สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อันนี้ป้าแมวพามาเดินนะคะ แต่เช้าเลยแปดโมงกว่า เพราะว่าจะได้มาเจอคน มาแต่เช้าเลย มีแสงอาทิตย์พร้อมลบสามองศานะคะ ตรงนี้เลยวงเวียนเชิงซิตาเดน หน้าบ้านพักคนชรานะคะ แต่ที่น่าสนใจคือป้าอยากเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ นี่คือต้น แปะก้วยทุกคน แปะกล้วยที่เขาเอามาทำอ่าต้มหรือเชื่อมผสมกับอ่าหวานเย็นหรือว่ารวมมิตรหรือว่ามาทำใส่ขนมใส่บะจ่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เลยค่ะ ใบเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ใบ ใบเขาเป็นอย่างนี้นะคะ เขามาชงทำเป็นชาก็ได้ทุกคนนะคะ และต้น ต้นตรงนี้สมบูรณ์นะคะ ใหญ่โต แต่ว่าเขาตัด ขนาดเขาตัดตอนออกไปเพราะมันติดถนนเนาะทุกคน ยังเหลือต้นใหญ่ ใหญ่มากเลย เดี๋ยวจะให้ดูผลมันนะคะ ผลมันน่ะ เป็นอย่างนี้ทุกคน คล้ายลูกพรุนนะคะ สีเขาก็จะเหลืองคล้ายลูกพรุน คล้ายๆลูกพรุนค่ะ ให้ดูใกล้ๆจะๆเลยนะคะ นี่เลย กลิ่นเหม็นทุกคนนะคะ กลิ่นเหม็นมาก นี่นะคะ กลิ่นแรงนะคะ แรงจริงๆ แต่ข้างในเขาอะถ้ากระเทาะออกมานะคะ เขาจะมีเนื้อแข็งหุ้มหุ้มอยู่นะคะ แล้วเราก็จะสะสะกิดเอาแต่เนื้อข้างในอ่อนๆเนาะ ป้าเคยเก็บนะคะทุกคน ข้างนอกมันจะเหม็นกลิ่นแรงนะคะ แต่ว่าข้างในเขามีเนาะ มีสรรพคุณนะคะ เขาบอกบำรุงตับนะคะ ใบนี่ก็ชงได้ทุกคน ใบก็ชงได้นะคะ แต่ว่าทำเป็นชาป้าไม่เคยนะคะ ป้าไม่เคย ยังไม่เคย ต้นนี้ไม่ค่อยดกทุกคน แต่ถนนสายกลางอ่ะ ถนนสายกลางทั้งแถบเลยนะคะ มีโอ้ยร่วมยี่สิบกว่าต้นนะคะ ทั้งแถว แต่ช่วงนั้นป้าป่วย ถ้าสมมุติว่าช่วงใบเขาเหลืองค่ะ มันจะสวยทั้งแถบ แต่บางทีเนี่ยร่วงไม่พร้อมกันทุกคนนะคะ อ่า บางต้นก็ออกช้า บางต้นก็ออกไวนะคะ มันก็เลยไม่เลย มันก็เลยไม่พร้อมกันนะคะ นี่คือใบเขาทุกคน ก็เลยไม่พร้อมกัน แล้ววันนั้นป้าไปทำคลิป บังเอิญทุกคน ฝนตกนะคะ ฝนเทลงมา ทุกคนดูมีน้ำแข็งอ่ะ <laughs> มีน้ำแข็งนะคะ น้ำแข็งเกาะนะคะ น้ำแข็งเกาะทุกคน น้ำแข็งนะคะ นี่เลย มันลบ ทุกคนลบ แต่ไม่มีหิมะนะคะ เอ่อ ฝนตกแรงแล้วก็รถวิ่งเยอะเพราะป้าไปตอนเที่ยงอะค่ะ วันนั้นน่ะ ถ่าย ถ่ายคลิปไว้ตั้งสองคลิป แต่ป้าไม่กล้าลงเพราะว่าเสียงหนวกหูนะคะ ป้าลบไม่เป็น วันนี้แปดโมงกว่า กะว่าไม่มีรถ แต่ก็ยังมีนะคะ แต่มันก็ยังดีกว่าวันนั้น ทุกคนแม่คะนิ้งขึ้นเต็มหญ้าเลยนะคะ ตามยอดหญ้าเลย แม่คะนิ้งนะคะ เป็น เป็นคล้ายๆหิมะเนาะ ตรงยอดหญ้า แต่ว่า อืม ไม่มี ไม่มีหิมะค่ะ นี่เลย ทุกคนดู ดู ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะคะ นี่เลย นะ นี่เลย <laughs> บ้านเราเรียกแม่คะนิ้งเนาะ ทุกคนเนาะ มีวัยรุ่นสองคนเดินผ่านมา เอ่อ เขาก็สงสัยว่ายายป้านี่ทำอะไร <laughs> ยายป้าทำอะไร คนที่นี่ เขาจะไม่ ไม่ค่อย ไม่ค่อยใจร้าย ใจดีค่ะ จะยิ้มนะคะ จะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ นี่เลยทุกคน ป้าว่ามันสวยดีอ่ะ ป้าก็เลยอยากเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ เลย ต้นป๊วยกั๊ก เฮ้ย แปะกล้วย <laughs> ทุกคน คนละอย่างนะ ป๊วย ป๊วยกั๊กกับแปะกล้วยคนละอย่างนะคะ ป๊วยกั๊กนี่เอามาใส่ต้มพะโล้ <laughs> เป็นกาบไม้ อันนี้แปะกล้วยนะคะ ถ้าผิดเดี๋ยวป้าก็จะพิมพ์ให้ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ชอบก็กดไลค์ให้ป้าหน่อย ชอบไม่ชอบก็กดไลค์กดไลค์นะคะ <laughs> สงสารคนแก่เนาะ คนแก่นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ